สวัสดีครับ สารานุกรมยอดมนุษย์กับผม GibiLazer เจ้าเก่าในวันนี้ จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับยอดมนุษย์หลุมดำปีศาจลึกลับกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาผู้ที่แต่เดิมแล้วจะได้เป็นผู้นำของกลุ่ม7ยอดมนุษย์ปีศาจด้วยซ้ำไป ซึ่งชื่อของเขาก็คือ BlackHole นั่นเองครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พลิกสารานุกรมเล่มนี้ไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ BlackHole เป็นยอดมนุษย์ปีศาจมิติที่ 4 มีต้นกำเนิดอยู่ที่นอกโลก แต่อาศัยอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เขามีค่าพลังสูงถึง 2 ล้าน เกิดวันที่ 7 กรกฎาคม สูง 201 เซนติเมตร เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เขากลับมีน้ำหนักถึง 405 กิโลกรัมเลยนะครับ ซึ่งหนักกว่าบัฟฟาโลแมนซะอีก ข้อมูลตรงนี้อ้างอิงจากหนังสือ Team Muscle ที่ถูกตีพิมพ์ขึ้นในปี 2004 ครับผม ส่วนข้อมูลเก่าจากนิตยสารจัมป์ปี 1984 ระบุเอาไว้ว่า BlackHole มีความสูงเพียง 201 เซนติเมตร หนักเพียงแค่ 110 กิโลกรัมครับ BlackHole นั้นให้เสียงพากย์โดยคุณคิชิโนะ คาซุฮิโกะ ซึ่งเป็นคนพากย์คนเดียวกันกับเนปจูนแมน แต่ในเกม Muscle Grand Prix 2 ของเครื่อง PlayStation 2 จะให้เสียงพากย์โดยคุณไดสเกะโกริ ซึ่งเป็นคนพากย์คนเดียวกันกับอาชูราแมนครับ BlackHole นั้นจะเป็นคนที่ชอบยั่วโมโหคู่ต่อสู้ แต่ก็มีมุมดีๆที่มีน้ำใจนักกีฬาสูงมาก แต่ก็มีความอำมหิตมากเช่นกัน จากการที่เขาสามารถตัดหัวผู้แพ้ได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ รูปลักษณ์ภายนอกของ BlackHole ในฉบับอนิเมะและคอมิกนั้นจะเหมือนกันทุกประการ ซึ่งจะมีร่างกายสีดำทั้งตัว แต่ส่วนถุงมือ รองเท้าบูท แม้แต่กางเกงในก็จะเป็นสีแดง กลางอกของเขาจะมีตัวอักษร B กับ H ตัวใหญ่ๆสีแดง และใบหน้าของเขาก็จะมีวงกลมทะลุออกไป สามารถมองทะลุได้ แต่ถ้ามองเข้าไปตรงๆก็จะเป็นมิติลี้ลับบนหลุมดำ ซึ่งรูบนใบหน้าของเขามีแรงดึงดูดที่สูงมาก และแน่นอนว่ามันสามารถยืดหดย่อขยายได้ตามใจชอบ แถมร่างกายของเขายังเชื่อมโยงกับห้วงมิติ ทำให้เวลา BlackHole ได้รับบาดแผล ก็จะเกิดเป็นรอยแยกตามมิติขึ้นมากลางอากาศด้วยเช่นกันครับ เขาสามารถใช้เงาและห้วงมิติในการต่อสู้แบบพลิกแพลงและซับซ้อน มุดเข้าไปในเงาก็ยังทำได้ สร้างร่างแยกเงาก็ยังทำได้ โดยที่มีท่าเด่นอย่าง BlackHole ดูดกลืน ซึ่งจะเป็นการดูดคู่ต่อสู้เข้ามาข้างในหลุมดำบนใบหน้าตนเอง เพื่อขังเขาไว้ในห้วงต่างมิติ และท่าไม้ตายสุดอันตรายอย่าง Four Dimension Kill ซึ่งจะเป็นท่าที่จับแขนทั้งสองข้างของคู่ต่อสู้พาดไขว้กันกลางอากาศ และนำขาทั้งสองเกี่ยวล็อกขาเอาไว้ จากนั้นจึงทุ่มส่วนศีรษะลงกับพื้นอย่างรุนแรงครับ ถ้า pose ดูเผินๆก็คล้าย Muscle Revenger ของ Super Phoenix เลยล่ะครับ ถ้าจะให้พูดถึงความเป็นมาของ Black Hole ผู้นี้คงต้องพาทุกท่านไปถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันลี้ลับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวความเป็นมาถึงความสัมพันธ์ของ Black Hole และเพนตากอนด้วยครับ จากที่รู้กันว่าถิ่นที่อยู่ของตระกูล Black Hole นั้นจะอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่แท้จริงแล้วพวกเขานั้นมาจากนอกโลกในมิติลี้ลับแห่งหนึ่ง พวกเขานั้นสามารถเข้าออกในโลกนอกโลกได้ตามใจชอบ ทว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะเป็นประตูที่ใช้ผ่านไปผ่านมาเฉยๆ ซึ่งตรงนี้จะถูกเรียกว่ารูหนอนแบล๊คโฮลครับ คนของตระกูลนี้จะมีเอกลักษณ์ก็คือตัวสีดำดำทั้งตัว และมีรูโบบนใบหน้า แต่จะเป็นรูปร่างอะไรก็ไม่ทราบได้ ต้นตระกูลของแบล๊คโฮลนั้นเป็นตระกูลที่มีความเป็นยอดมนุษย์ปีศาจมานานแสนนาน และไม่มีผู้นำที่เป็นตัวเป็นตน จึงเป็นตระกูลที่ไร้ระเบียบ ไม่มีกฎเกณฑ์ และใช้ความเป็นใหญ่ข่มเอาครับ ส่วนตระกูลของเพนตากอนนั้นจะอยู่ที่ซีแอตเทิลประเทศอเมริกา แต่ตระกูลของเพนตากอนนั้นมีปฏิสัมพันธ์กันกับตระกูลของแบล็คโฮลอยู่บ่อยครั้ง และมักจะมีการแต่งงานกันระหว่างคนของทั้งสองตระกูลนี้ ทำให้สถานภาพของแบล็คโฮลและเพนตากอนนั้น เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็ไม่ผิดครับ แต่ทั้งสองคนนั้นในช่วงวัยเด็กเขาไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่นัก ออกไปทางเฉยๆ แต่ไม่ถึงกับไม่ชอบขี้หน้า ถ้าถามว่าพวกเขาพัฒนาจนมาสนิทเบอร์นี้ได้ยังไง ก็ต้องขอย้อนไปถึงสมัยที่พวกเขามีอายุได้เพียง 12 ขวบเลยนะครับ สมัยเด็กๆ เพนตากอนจะมีโอกาสได้ข้ามมิติไปมาหาสู่กันกับตระกูลของแบล็คโฮลอยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าเพนตากอนไม่ได้รู้สึกชอบการ meeting แต่ละครั้งเลย ออกไปทางเกลียดด้วยซ้ำไป เพราะนอกจากแบล็คโฮลแล้ว ก็ไม่มีใครในวัยเดียวกันกับตนเองเลย ส่วนแบล็คโฮลเองก็บางครั้งเขาก็จะข้ามมิติไปไหนต่อไหนด้วยตัวคนเดียวเสมอ ทำให้สองคนนี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้พบปะกันสักเท่าไหร่นัก อยู่มาวันหนึ่ง เพนตากอนเดินเล่นอยู่ที่สวน แล้วก็ไปเจอเข้ากับสามพี่น้องเบอร์มิวดาที่กำลังรุมสกรัมแบล็คโฮลอยู่ ซึ่งสามพี่น้องเบอร์มิวดาเป็นหัวโจกอยู่ในขณะนี้ เพนตากอนก็เข้าไปช่วยแบล็คโฮลออกมา ถึงแบล็คโฮลจะโวยวายเพราะอีกฝ่ายยุ่งไม่เข้าเรื่อง แต่ก็ได้เปิดใจคุยกันก็ได้ความว่าแบล็คโฮลนั้นรู้สึกอิจฉาสามพี่น้องเบอร์มิวดาที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กัน ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างร่วมกันตามสไตล์แฝดสาม เพนตากอนได้ยินดังนั้นก็เริ่มเข้าใจ จึงลองเสนอขึ้นมาว่าเรามาเป็นพี่น้องกันดูไหมล่ะ แต่แบล็คโฮลปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต่อสู้ไม่เป็น ใช่ครับ เมื่อก่อนแบล็คโฮลไม่ใช่สายต่อสู้จ๋าเหมือนทุกวันนี้นะครับ เพนตากอนจึงยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมอีกว่า เออ พวกเราสองคนลองมารวมพลังกันเป็นคู่หูกันดูไหม ถ้ารวมเอาความสามารถเปลี่ยนแปลงห้วงเวลาของตัวเอง กับความสามารถข้ามมิติของแบล็คโฮลแล้วก็เราก็ต้องโค่นเจ้าสามพี่น้องเบอร์มิวดาได้สบายๆแน่นอน หลังจากนั้นทั้งคู่จึงใช้เวลาส่วนมากเพื่อทำความรู้จัก และฝึกฝนความสามารถของตนเอง และได้เข้าไปท้าสู้กับสามพี่น้องเบอร์มิวดาอีกครั้ง จนคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด ชัยชนะของทั้งคู่นั้นเป็นที่ฮือฮาไปทั่วทั้งตระกูล และนั่นก็เป็นศึกเปิดตัวครั้งแรกของทีมคอมโบมิติที่ 4 นั่นเองครับ หลังจากชัยชนะครั้งแรกของทีมคอมโบมิติที่ 4 นั้น ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเพื่อนรักกัน และต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตนเอง และกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบ 2 ปี โดยที่ครั้งนี้3พี่น้องเบอร์มิวดานั้นสงบเสงี่ยมเจียมเจียมกันขึ้นเยอะ ราวกับเป็นคนละคน ทว่าการพบปะครั้งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดนัก เพนตากอนได้พบกับแบล็คโฮลอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้เขากลายเป็นหัวโจกตัวเป้ง ที่คอยควบคุมเด็กคนอื่นๆในตระกูล และก่อตั้งองค์กรชั่วร้ายขึ้นมา และนิสัยที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้า แบล็คโฮลมีความโหดร้าย ฉลาดแกมโกง และความเลวที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และมีความคิดที่ขัดแย้งกับเพนตากอนโดยสิ้นเชิง แต่ถึงกระนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ต่อสู้กัน และแยกย้ายจากกันไป โดยที่ไม่ได้พบเจอกันอีกเลย อีก 10 ปีผ่านไป แบล็คโฮลก็ได้พบกับเพนตากอนอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้แบล็คโฮลก็ได้ขายวิญญาณให้กับซาตาน และเข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่ม7ยอดมนุษย์ปีศาจมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ ส่วนทำยังไงถึงได้เข้ามานั้น ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเนื้อหาตรงส่วนนี้ครับ แบล็คโฮลปรากฏตัวขึ้นมาบนหน้าจอทีวี และคอมิกครั้งแรก ในบทศึก7ยอดมนุษย์ปีศาจและได้เข้าต่อสู้กันกับคินนิคุแมนถัดจากสเตคัสเซตคิงในเวทีเรือนกระจก ตัวเขานั้นสามารถใช้การแยกเงาในการต่อสู้กับคินนิคุแมนได้เป็นอย่างดี และได้เปิดตัวท่าหลุมดำของเขาอีกด้วย และมีบทบาทอีกในศึกแท็กแมตช์ในฐานะทีมคอมโบมิติที่ 4 แต่ด้วยความที่มวยผิดคู่ไปนิด ทำให้พ่ายแพ้กับทีม Muscle Brothers ของคินนิคุแมนและคินนิคุแมนเกรดไปตั้งแต่รอบแรกนั่นเองครับ แต่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ก็ทำให้เขารู้สึกได้ใกล้ชิดกับเพนตากอนอีกครั้งหนึ่งด้วย และนอกจากนี้เขาก็ยังคล้ายจะปรากฏออกมาใน The Movie ศึกชุลมุนในนิวยอร์กที่มีเฉพาะในอนิเมะเท่านั้น แต่ออกมาเป็นตัวปลอมเท่านั้นครับ หลังจากนั้นบทของ Black Hole ก็กลับมาอีกครั้งในฐานะ The Bear ของฝ่ายปีศาจในศึก Perfect Large Numbers โดยที่ตัวเขานั้นสามารถเอาชนะยอดมนุษย์ Perfect ได้ถึง 2 คน อย่างดัลเมเชียนแมนและจากุชี่ โดยที่การต่อสู้กับจากุชี่เขาได้รับการ support แบบเท่ๆจากเพนตากอน และเขายังมีหน้าที่เป็นตัวเปิดวาร์ปของทีมปีศาจให้ไปที่นู่นไปที่นี่ได้ในเวลาอันสั้นทันท่วงทีได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกปีศาจที่ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวละครสุดนิยมของฝั่งวายร้ายเลยนะครับ เวลามีโหวตจะมีชื่อเขาติดอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย และนั่นก็คือบทบาททั้งหมดของยอดมนุษย์ปีศาจสีมิติ หรือ Black Hole นั่นเองครับ ทุกท่านคิดยังไงกับยอดมนุษย์หลุมดำผู้นี้บ้าง ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ